โอ้ยตอนนี้ยังมีชีวิตมันเดินได้
ครับเอาของเล่นมาแล้วเดี๋ยวของเล่นลอยแล้วน้ำไปน้องพอของเล่นลอยน้ำไปแล้วลูก อุ้ยน้ำมาถึงของเล่นน้องพอแล้ว ดูดิ
มาตัวใหญ่มาก
เอาหล่นไปแล้ว อุ้ย อยู่นี่อยู่นี่ ปูมีชื่อไหมน้องพอ น้องพอปูให้ให้นายเอ๋หน่อย
เราเอาไว้เป็นข้อศอก
อ๋อ เอาไว้ตรงข้อศอกว้ายไม่เอานายเอ๋กลัว
โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว พังแล้ว
โอ้ยข้างๆมันไหลลงมาแล้ว ของพ่อบ้านพังแล้วบ้านพังแล้ว
เร็วเร็ว เฮ้ย
โอ้โหแรงเยอะขนาดนั้นเลย
เร็วเร็วหน่อย มาคิดช่วย
มาคิดช่วยหน่อย โอ้ยรูใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ยมันพังมันพัง โอ้ย
เร็ว
เร็วมันเร็วนะเอกคะนะเอกช่วยเร็ว
น่าเห็นนั่งลงไปไม่ได้อ่ะ
ไม่แน่เอกก็ยืนนั่งนั่งแบบ
แล้วก็ขุดขุดเร็วเร็ว
แบบ
ว้ายน้ำมา
แบบอย่างนี้
แบบนี้นั่ง
น้ำมาน้ำ
นั่งแบบอย่างเงี้ยนั่งแบบอย่างฮ่าพังแล้วเร็ว
น้ำมาแล้วนายเอกเป็นกองเชียร์แล้วกัน
นายเอกก็นั่งแบบอย่างงี้ไงเนาะ
เดี๋ยวนายเอกเลอะเทอะหมด
นายเอกก็นั่งแบบเราเหรอลูกเหรอ นั่งแบบอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ อ้าวเร็วเร็ว
น้ำมัน น้ำมันมาแล้ว โอ้ยหลุมใหญ่มาเลย
มันใหญ่กว่าเดิมน้องพอมันใหญ่กว่าเดิมอีกลูก เฮ้ย
ปูอยู่ไหน ปูอยู่ไหน หาอีกต้องขุดลงไป
อ่ะทีนี้นะ
พอ
อึ๊บ
ว้า
อ้าว
ย
นี่ไงแกล้งป้าใช่ไหม
น้องพอเป็น
อ่าแกล้งป้าจิ๊บใช่ไหม
น้องพอเป็นปู
อ่ามาแกล้งจุแกล้งใช่ไหมนี่นี่
น้องพอเป็นปูน้องพอเป็นปูอยู่ในดินเลย
แกล้งเราเหรอฮะ เอาแกล้งเราแกล้งเราใช่ไหม อ่ะ นี่ไง นี่แกล้งคนอื่นเขาเห็นไหม เออเอาแขนออกมาสองข้างลูกเอาแขนออกมา เอาแขนชู help me น้องพล help me เร็ว help me สิลูก help me เอา
ว่ามีเด็กอยู่ในหลุมอ่ะ มีเด็กอยู่ในหลุม
อย่าออกมานะอย่าออกมา
อย่าออกมา
อย่าออกมานะ